หลังจากมีข่าวว่าทางกองทัพบกจะต้องถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยกับเขมรไม่ว่าจะเป็นจรวดหลายลำกล้องปืนใหญ่รถถังสิ่งเหล่านี้คือการกระทำของกองทัพที่ตอบสนองนโยบายผู้มีอำนาจที่ผมต้องออกมาพูดสิ่งเหล่านี้เพราะว่าขณะนี้ทัวร์กำลังลงไปที่เพจกองทัพบกซึ่งอยากจะกลับเรียนให้กับพี่น้องได้รับทราบนะครับว่าเรื่องนี้ทางกองทัพบกได้ตอบสนองนโยบายผู้มีอำนาจซึ่งผู้มีอำนาจได้ไปลงนามในจะเรียกว่าสัญญาสันติภาพก็ได้ที่กัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียหวังว่าเพื่อนำไปสู่การเกิดสันติภาพสิ่งที่ต้องถามผู้มีอำนาจท่านจะปล่อยให้พี่น้องประชาชนไม่สบายใจอย่างนี้ไปอีกนานเท่าไหร่วันนี้มีหลายสิ่งหลายอย่างที่สามารถต่อรองกับทางเขมรได้ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเชลยศึกสิบแปดคนหรือแม้แต่การช่วยเหลือต่างๆที่ทางเขมรต้องการให้ทางฝ่ายไทยช่วยเหลือผมคิดว่าผู้มีอำนาจสามารถเอาเรื่องนี้ไปเจรจาต่อรองเพื่อให้เกิดความชัดเจนเกี่ยวกับปราสาทตาควายเพราะขณะนี้พี่น้องประชาชนคนไทยกำลังห่วงใยว่าประเทศไทยจะเสียปราสาทตาควายให้กับเขมรโดยสมบูรณ์ผู้มีอำนาจตอบได้ไหมครับว่าเหลือเวลาอีกประมาณสามเดือนท่านพอจะชี้แจงได้ไหมว่าท่านจะทำอะไรได้บ้าง